สังคมโลก ไม่เข้าใจความหมายคำว่าชีวะ ซึ่งก็แบ่งแยกเป็นชีวะในระดับเริ่มต้นจากพืช จนกระทั่งไปถึงจิต จิตนิยาม จนกระทั่งจากพืชไปถึงจิตเนี่ยที่เราเรียนกันแล้ว แล้วอาตมาก็กำลังแยกให้ฟังเลยว่า แม้จากพืชมาถึงจิต หรือจากดินน้ำไฟลม มา เริ่มมาถึงพืช มันก็เพิ่มหน่วยแห่งความเป็นชีวะมาละเอียดละออมา เท่าที่จะพออธิบายได้ก็ค่อยอธิบายกันไป ละเอียดกว่านั้นก็ได้ แต่ก็ค่อยๆไปตามลำดับจากหยาบไปหาละเอียดก่อน นะก็ได้อธิบายกันไปให้ฟังเรื่อยๆเช่น จากมหาภูตรูปซึ่งเป็นดินน้ำไฟลม เริ่มจากภูตะพวกนี้เข้ามาเจริญขึ้นเรียกว่าคามะ ก็มาเป็นภูตคาม มหาภูตก็มาเป็นภูตคาม จากภูตคามไปเป็นพืช เป็นคามะนี่แหละอาศัย ความเจริญขึ้นไปอีกเป็นพีชคามนี่เป็นต้น จนจะเข้ากระแสที่จะเรียกว่าเป็น สภาวะของ จิต แต่ยังไม่ใช่จิตแท้ๆเรียกว่าเจตภูต อย่างนี้เป็นต้น นะ จากเจตภูตก็ค่อยๆเจริญขึ้นไปอีก นะ เจตภูตไปเป็นปานะ จากปานะไปเป็นเจตสิก จากเจตสิกไปเป็นสัตตะ จากสัตตะจึงจะเป็นจิตวิญญาณหรือจิตนิยาม อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งเป็นพลังงานด้านจิต ไม่ใช่พลังงานด้านวัตถุหรือสสาร เหมือนอย่างที่ไอน์สไตน์เขา ค้นพบจุดสำคัญ ของพลังงานด้านสสารไปแล้ว จุดสำคัญของทางด้านนามธรรม ก็โครงสร้างที่เป็น E เท่ากับ mc กำลังสอง ของไอน์สไตน์ก็เอามาใช้ได้แต่มันละเอียดกว่านั้นเป็น E เท่ากับ mc กำลังสองเท่ากับ c วงเล็บเปิด m เล็ก c เล็กกำลังสองบวก a ใหญ่ นี่เป็นสูตรเต็มๆที่อาตมาเอง ได้ นำอธิบายมาแล้วแต่มันยังไกลยังยากยัง ไม่ใช่ ง่ายและไปยังไม่ถึง คนยังไม่ทำถ้าคนทำได้ถึงขนาดนั้นนะ รับรองระเบิดโลกลูกนี้โลกทั้งโลกแตกเลย ระเบิด ซึ่งจะเป็น E เท่ากับ C ใหญ่ วงเล็บเปิด M เล็ก C เล็กกำลังสองบวก A ใหญ่เนี่ย C ใหญ่เนี่ยเท่ากับ องค์ประกอบของ MC กำลังสอง M เล็ก C เล็กกำลังสองของไอน์สไตน์เท่านั้น ยังต้องค่อยๆเริ่มบวก A ใหญ่ซึ่ง A ใหญ่ก็คือ M เล็ก C เล็ก กำลังสองนี่แหละ A ใหญ่ถ้ามันมีบวก A ก็เท่ากับบวก M เล็ก C เล็กกำลังสองบวกแล้วก็บวก A ใหญ่โดยสองก็เป็น A เล็ก C เล็กกำลังสองก็ไปอีก เท่ากำลังสองกำลังสองไปถึง4ตัวก็ทดมาเป็น C ใหญ่ข้างหน้า ก็ลด A ที่มันจะบวกกันเข้าไปอีกมาเป็น C ใหญ่ข้างหน้า อย่างนี้เป็นต้นมันก็จะ ยกกำลังยกกำลังซ้อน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 ขึ้นไปเรื่อยๆ หาที่สุดไม่ได้เลย ระเบิดโลกลงนี้ทั้งโลกแตกเลย นี่ก็ฟังเอาไว้ผู้ที่ยังคิดไม่ออกก็ฟังไว้เท่านั้นแหละ ผู้ที่พอเข้าใจได้ก็คิดตามกันเลยกันว่าพลังงานมัน หรืออะไรก็แล้วแต่แม้ทางจิตวิญญาณหรือทางวัตถุ มันก็เป็นพลังงานที่จะ เพิ่มหรือลด เพราะการเพิ่มจึงเป็นการ สร้างสรรค์ก็ได้ เท่าที่ควร แต่มันเกินขอบเขตแล้วมันคือทำลาย พลังงานที่มากเกินคือทำลาย เพราะงั้นคนที่รู้จักพลังงานและจัดการพลังงานได้เหมาะสมจึงใช้ความเจริญทำความเจริญได้อย่างเหมาะสม ไม่เอาไปทำลาย แต่คนไม่รู้นี่นึกว่ามันเป็นอำนาจใหญ่เอาไปทำลายกัน แล้วทำลายจนกระทั่งโง่ โง่ไม่รู้ว่าไปทำลายอะไร มาทำลายชีวิตมาทำลายชีวะมาทำลายอะไรแล้วก็ไม่รู้กรรมไม่รู้วิบาก เนี่ยพวกที่ศาสนาเทวนิยมนี่เขาไม่รู้จักกรรมรู้จักวิบาก เขาก็ทำไปอย่างที่ เขาไม่รู้อ่ะคืองมงาย มันเอาแต่กิเลสเอาจะชนะ แต่เขาไม่รู้กรรมวิบากที่เขาทำนั่นเขาจะต้องมารับผิด รับกรรมวิบากที่จะ วนเวียนมาเล่นงานเขาซึ่งมันเป็นนิยายพรหมลิขิตกันอยู่ ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่แสนกี่ล้านล้านล้านเรื่องที่ ทุกวันนี้นักประพันธ์ก็เอามา ร้อยเรียงเล่นกันไปสารพัด ซึ่งมันก็มีเหตุปัจจัยจาก การผูกพยาบาทกันรักกันชังกันแก้แค้นกัน ดูดดึงกัน อะไรอยู่อย่างเงี้ยมันไม่มีอื่นเลยนะ เพราะการศึกษาธรรมศึกษาธรรมพุทธเจ้าจะรู้จักสิ่งเหล่านี้ดีแล้วก็ ไม่ไปทำสิ่งที่มันเป็นทุกข์เป็นร้อนกัน ชีวิตและรู้จักความเกิดความตาย ที่มันหมุนเวียนอยู่ไม่รู้จักจบ เทวนิยมมีการเกิดการตายกันอยู่ ตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็รับวิบากทุกข์ทุกข์ทุกข์หลงว่าเป็นสวรรค์แล้วก็ทุกข์แล้วก็หลงว่าเป็นสวรรค์นี่คือทุกข์ลงไปยิ่งขึ้นหลงไปสวรรค์ยิ่งขึ้นทุกข์ไปหนักยิ่งขึ้น เขาไม่รู้เรื่อง เขาไม่รู้เรื่องในการเพิ่มบาปเพิ่ม กรรมวิบาก เขาไม่รู้ เขาก็ทำกันยังไม่รู้จักจบ แต่ไปบังคับความรู้กันไม่ได้อีกแล้ว ถ้าเขาไม่มีปฏิภาณปัญญาไม่มีบารมีพอจะมาทาง โลกุตระมาทางพุทธ เขาก็จะต้องวนเวียนรับวิบากกรรมอยู่อย่างนั้นนานับชาติ นับชาติไม่ถ้วนเลย นี่คือสิ่งที่เป็นอจินไตยที่ พูดไปเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไร คุณพูดอะไร ซึ่งก็น่าเห็นใจเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงมันบังคับกันไม่ได้ เพราะงั้น ในศาสนาพุทธทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นยุคเสื่อมที่อาตมานำความ ที่เป็นพุทธจริงขึ้น มาสถาปนาลงไปใน ความเสื่อมของพุทธศาสนา 2,500 ปีนี่มันเสื่อมจนหมดเชื้อของโลกุตระ อาตมาต้องนำเชื้อโลกุตระเข้ามา ปลูกฝังนำพา ให้เข้าใจจนมาปฏิบัติกลับคืนเอาโลกุตรธรรมของพระพุทธเจ้าคืนมาได้เนี่ย มาพวกเราเนี่ย เป็นตัวยืนยันว่าปฏิบัติได้จนกระทั่งถึงขั้นเป็นสังคมมีวัฒนธรรม มีจิตวิญญาณเป็นประธานจึงมาเป็นอย่างนี้ได้ ถึงขั้นเป็นสังคมสาธารณโภคีธารณียธรรมหกอย่างที่เป็นอยู่เนี่ย พอเกิดจิตจริงจิตเจริญ เป็นสารณียะปิยกรณะครุกรณะสังคหะ อวิวาทะสามัคคียะเอกีภาวะ ขออภัยไม่ได้ขยายความพยัญชนะบาลี